ถ้าคนที่ผ่านเข้าประตูมาไม่หล่อ ก็ต้องดื่มให้หมด
ขอโทษนะคะ หลงกับเพื่อนนะคะ
แต่ผมไปส่งก็ได้ครับ
กลับเองได้ใช่ปะ
หลงแน่
ๆบ้านอยู่ไหน
อยู่บนต้นไม้ค่ะ
อิชนี
ผู้ชายบนโลกที่ฉันคุยเป็นเรื่องเป็นราวก็มีคุณเนี่ยแหละค่ะ คนแรก
โทรมาสิ
โทรมา โทรมา
พรุ่งนี้คุณจะว่างหรือเปล่า
แหม ชวนกระทันหันแบบเนี้ยบุตรรับปากคุณป้าว่าจะไปนั่งสมาธิด้วยกัน แต่ว่าจะเกเรสักวันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งคะ
ไอ้ผู้ชายคืนก่อนนะใช่ไหมมึงแหกกฎใช่ปะ
แหกกฎ
รักสนุกห้ามผูกพันไง
ไม่มีทางอยู่แล้ว
เสียงต่ำนะ
เหนือสมุทร เลิกกัน ฉันคงรักคุณต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ ฉันว่าเราสองคนเนี่ยนะ ควรจะเลิกกันได้แล้วแหละ โอเคป่ะ
มันกำลังหาคีย์บอกเลิกอยู่
หมาป่ายังไงก็เป็นหมาป่ายังค่ำผู้หญิงหวยแตกกันทุกคนน่ะ
นี่คนว่าใครอ่ะ
เคยนึกถึงหัวอกผู้ชายอย่างผมบ้างไหม เคยปะฮะ
แล้วผู้ชายอ่ะเคยคิดถึงหัวอกผู้หญิงบ้างไหม
เฮ้ยคุณคุณมาเตะเพื่อนผมได้ไง ผมเตะมันได้คนเดียว
มึงเป็นเพื่อนกู มึงไม่ใช่เพื่อนมัน กูเป็นเพื่อนมึง มันก็ไม่ใช่เพื่อนกู กูเตะเพื่อนมันได้
เฮ้ยคุณ
หยุด ถอย ไอ้เหนือ กูเจอที่จอดแล้ว ถอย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 
ความรักอ่ะมันจะมาก่อนหรือหลังไม่สำคัญหรอก
นอกจากคนคนนั้นก็ยังมีคนคนนี้พร้อมที่จะแทนที่ที่คนคนนั้น
ชอบคืนที่ยาวใหญ่ อึดทนโลดโผนไปถึงเช้า
เรือสมุทร คุณตำรวจหยุดรถคันนั้นไว้ก่อนแล้วเรือสมุทรฉันรักคุณ
ยังไงผมก็ไม่เชื่อว่าคุณไม่เมา
เจ้าค่ะ คุณตำรวจคุณเป็นบ้าหรือยังไงฉันบอกว่าฉันไม่ได้เมา
นี่ฮะแม่ นางตัวแสบที่ผมบอกอ่ะ
บอกมาว่าเหนือสมุทรอยู่ไหน ไม่งั้น
ทำไมเธอจะตบเขาเหรอ
หนูไม่ตบเขาต่อหน้าแม่เขาหรอกค่ะ
ฉันไม่ใช่แม่เขา เขาก็ไม่ใช่ลูกฉัน ฉันคือแม่เหนือสมุทร
แต่เธอทิ้งเขาไปแล้วนะ พอคนอื่นเก็บเจอเพราะเห็นคุณค่าของเขา เธอกลับจะมาทวงคืน
จะเอาไง
มึงไปเอาเขากลับมาให้ได้นะ
ในโลกเนี้ยไม่มีผู้ชายคนไหนทำบุษบาเจี๊ยกได้อยู่แล้ว
โอ้ย
แม่ผมอ่ะเธอบอกว่าอย่าเข้าใจผิดว่าผู้ชายเป็นฝ่ายเลือกผู้หญิง เพราะจริง ๆ แล้วผู้หญิงเธอจะเป็นฝ่ายเลือกผู้ชายของเธอเองต่างหาก
คมโคตร ฉันหมายถึงหน้าคุณนะคะ โอ้